มาดูคู่2ครับไฟแดงเพชรลือชัยศิษย์ผู้กองอ๋อยนะครับไฟน้ำเงินเพชรภูผาศิษย์เจ๊แดง119 ปอนด์ครับเป็นพิกัดน้ำหนักที่สู้กัน
เพชรภูผาก็มีเดินต่อยท้องต่อยหน้านะครับแล้วก็นี่แหละครับคอยบวกอยู่ตลอดบวกกันแบบนี้นะครับเดี๋ยวเห็นอะไรดีๆแน่ครับ
ไม่ต้องลุกไปไหนนะครับใครปวดหนักปวดเบามีธุระที่ไหนนี่อย่าเพิ่งไปครับดูคู่นี้คู่เดือดแห่งปีเลยนะครับเพชรลือชัยกางเกงสีเพชรภูผากางเกงสีน้ำเงินมาตัวเล็กว่าตีจิกไปที่ชายโครงนี่ตีแรงเลยนะครับเพชรภูผา
โอ้โหรูปร่างนั้นเสียเปรียบนะครับเพชรภูผาแต่เวลาจับในดูจับได้เปรียบดูจับแข็งแรงกว่าด้วยนี่แหละครับตวัดก้านคอไปสูงสูงไหลครั้งแล้วโอ้เตะขวาต่อยขวามาดูวงในต้องจับกดเอาไว้ก่อนแล้วก็คอยไล่แขนแทงสู้ครับเพชรลือชัยไม่ยอมง่ายๆเหมือนกันเพชรภูผาก็พยายามจะชนจะเบียดนะครับเตะซ้ายต่อยซ้าย
ผู้ชนะหล่อเลยครับเพราะว่าดุเดือดเร้าใจชกกันมันถูกใจจริงๆครับวันนี้มวยมันวันศุกร์ของเราครับกรรมการดึงมากลางเวทีผ่านนาทีแรกยกสี่ซ้ายครับเอ้าศอกบวกไป ในตัวใหญ่พยายามจะชิงเหลี่ยมจับคอครับแต่ว่าตัวเล็กอย่างเพชรภูผาแกก็ขยันยกจริงๆครับอ้าวชิงเหลี่ยมจับเด้งตีครับมากรรมการดึงมาก่อนเดี๋ยวรอดออกไปนอกเวทีครับ
โอ้โหนี่ครับแม่ภาษามวยเขาบอกเดี๋ยวเสมอแดงเดี๋ยวเสมอน้ำเงินแม่สถานการณ์นี้มันคู่ขี้เอาไปเข้าไปโอ้โหดูครับ มาใน กรรมการแยกออกมาก่อนครับ
เดี๋ยวว่าเดินออกอาวุธกันนะครับแลกกันตลอดไม่มีใครยอมใครเพชรภูผาขยับเข้าหาชวนทะเลาะ เพชรลือชัยก็มีหมัดมีศอกนะครับแล้วก็แข้งขวาคอยสกัดเอาไว้ดูจังหวะการจับในนะครับเตี้ยกว่าก็จริงแต่เวลาล็อกตีเข่านี่โอ้โหทำได้ดีเอาละครับแรงขึ้นมาตามลำดับอีกแล้วนะครับตอนนี้เพชรภูผา
วงในนี่เป็นเพชรภูผาครับที่ล็อกอ้าวตีตัวใหญ่ยังไงครับมาแกขยันยกขยันเสียบครับเพชรภูผา เพชรลือชัยจะกันอย่างเดียวไม่ได้นะครับวงในครับ
โอ้โหนี่ครับมาเชื่อว่าเป็นอีกคู่หนึ่งครับที่ ยก5ขึ้นมานี่สถานการณ์น่าจะชิงดำครับโอ้ตอนนี้มาสงครามข่าววงในเพชรลือชัยหรือเพชรภูผายก
โอ้โหวงในไม่มีใครยอมใครจริงๆเพชรภูผา อาศัยความแข็งแรงนะครับเตี้ยกว่าเบียดเข้าไปต่อยหมัดแล้วก็ปล้ำในเวลาล็อกนี่ล็อกแข็งแรง ดูว่าเพชรลือชัยก็พยายามจะขวางจะแทงสู้นะครับเกมการชกนี่น่าจะเบียดกันถึงชิงดำแน่แล้วครับคู่นี้
โอ้โหแข้งขวาสวยครับเพชรลือชัย ติดตัววงในใครตีใครตีได้ไหมมาเหลี่ยมนี้มันเอียงครับมันยังตีกันไม่ชัดเจนโอ้โหเร้าใจอ้าวเดินแข้งขวาไปมีศอกด้วยขวางยกมาแม่ขวางน่ากลัวเลยนะครับเพชรลือชัยครับ
โอ้โหเหมือนเห็นเลือดแล้วนะครับเห็นเลือดแล้วครับต้องมีคนแตกแล้วครับแบบนี้โอ้โหเดี๋ยวดูครับช่วงพักยกเดี๋ยวจะเห็นแผลชัดๆโอ้ดูขวางโอ้โห มาขวางแบบนี้เลยครับเจ้าเพชรลือชัยโหสุดมันเลยครับ
มาเริ่มกันยกสุดท้ายนะครับทีมงานของเพชรภูผานี่บอกว่าต้องมีหมัดมีศอกเข้ามาเสริมเยอะๆนะครับออกมานี่เดินเบียดต่อยหมัดเลยนะครับขยับเข้าไปเพชรภูผาต้องล็อกเอาไว้ไม่ประมาทเหมือนกันหมัดมวยอะไรก็ยังเกิดขึ้นได้นะครับโอ้โหดูจังหวะการล็อกนะครับล็อกของเพชรลือชัยนะครับดูนะครับโอ้เอาตีได้ไม่ได้ตีไม่ได้นี่กรรมการต้องแยกนะครับมาเริ่มกันใหม่กลางเวทีครับ
พยายามจะเก็บกันอาวุธนะครับเพชรลือชัยเก็บอาวุธแต่เก็บอยู่ไม่อยู่ครับเพราะว่าเพชรภูผาแกตื้อแกเนี่ยครับโอ้โหฟันศอกครับ ขยันออกจริงๆครับแต่ดูครับมือแกเหนียวครับ
ก่อนที่จะหันมาชูมือให้เพชรลือชัยศิษย์ผู้กองอ๋อยนะครับเป็นฝ่ายชนะคะแนนลงมาอย่างสนุกดุเดือดขาดลอยท้ายๆครับ